สวัสดีครับ ผมแอน ROD STORY ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเคน ROD STORY ครับผม
ครับผมแล้ววันนี้พวกเรานะนานๆจะได้มาเจอกันทักที
<laughs> ใช่
นะเพราะวันนี้คลิปพิเศษหน่อยวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกับงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะซึ่งจะบอกว่าจริงๆในงานเนี่ยมันมีรถอยู่หลาก
ครับผม มากมายเยอะแยะมากมายเลย
ใช่หลากหลายคันใช่เดี๋ยวเราเอาเป็นอีกคลิปนึงแล้วกันเดี๋ยวเรา
ใช่
พาทัวร์แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมานี่มาดูเจ้ารถตัวนี้ดีกว่าต้องบอกว่าจริงๆคันนี้เขาวางขายมาหลายปีแล้วครับแต่ว่าจริงๆเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมื่อปีสองปีที่แล้วเขากำหนดการว่าจะไม่ขายแล้วนะคันนี้
อืม อ้าวจริงเหรอ Outlander นะคุณแอนแล้วก็งั้นเดี๋ยววันนี้ทำไมแต่งส้มอะไรมาขนาดนี้เป็นชุดชุดใหม่เหรอครับ
เออ ใช่ นะวันนี้ผม เป็นช่างช่างช่างเช็คช่วงล่าง
<laughs> อ๋อยังมีตาอยู่ด้วยโอ้โห
<laughs> อ่าพอดีมาวันนี้มาอยู่ของมิซูเขา
อ๋อถึงว่าทำไมส้มเดี๋ยวตอนแรกเจอนะพี่เจอเพื่อนๆนะโอ้ยทำไมแอนวันนี้มันส้มขนาดนี้วะ
ก็เลยมา อ่า เออนี่ยังเอาจริงๆเดินไปไหนไม่ค่อยมั่นใจเลยเนี่ย
ฮะ
<laughs> มันต้องแบบว้าวเป็นบุญลีอยู่เลยสีมันแดงแดงเหลือเกิน
อ่ะโอเคว่ากันที่ Outlander ตัวนี้ดีกว่าคุณแอนปะ
อ่านี่แหละคือต้องอย่างที่บอกนะบอกว่าไอ้สองปีที่แล้วเนี่ยคือจริงๆรถมันจะเขาจะไม่วางขายแล้วมันขายไม่ดีแต่อ่าซึ่งจะบอกว่าเนี่ยเจ้ารถ phev Plug-in Hybrid เนี่ยที่เป็นไซส์เนี้ยมันก็ไม่ค่อยจะมีหลายคันมากเท่าไหร่นะเออแล้วยิ่งตอนเนี้ยราคาเจ้าตัวของอ่า
ครับผม เออ
Haval เอช ซิก phev เปิดตัวราคามาก็ล้านหกกว่า
เออ อ่า
เจอตัวนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสน
อ่าแพงกว่าดิ
สี่หมื่นกว่าบาทแต่ว่าได้มิซูไง
อ่าแบรนด์แบรนด์อ่า
อ่าแล้วมันมีเทคโนโลยีอ่าแล้วมันมีได้เทคโนโลยีหลายอย่างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณเคนไปดูไปดูไหม
เราเป็นญี่ปุ่น
อ่าใช่มันญี่ปุ่นมาเราไปดูกันเลยไหม
อ่า เราเป็นญี่ปุ่น โอเค ไปดูได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดู Outlander กันเลยครับมานี่ก็คือเจ้า Outlander เนี่ยหน้าตามเต็มของเขาต้องบอกว่าจริงๆอ่ะที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
อ่าเขามี Outlander ตัวใหม่กว่านี้ด้วย
มีใหม่กว่านี้อีกเหรอ
ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่ Plug-in Hybrid
อ่าฮะ
อ่าถ้าเกิดว่า Plug-in Hybrid ตัวล่าสุดอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ ก็เป็น
เป็นน้ำมัน
เป็นสันดาปธรรมดาใช่ไหมคุณแนน
ใช่อ่าไม่ใช่ Plug-in Hybrid คือกลายเป็นว่า Plug-in Hybrid เนี่ยคือเจ้าตัวนี้
เออ
Outlander ตัวนี้ต่างหากที่เป็น Plug-in Hybrid
เออ
ข้างหน้าเนี่ยก็ยังแบบโอเคอยู่ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มี Daytime Running Light
Full แอล อี ดี
ใช่ full เลยอ่า
ว้าว
Daytime Running Light ให้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้
มีกล้องไหมครับ
ด้านอ่ามีครับผมมีกล้องด้วยมีมีกล้องนะ
มีมีกล้องไหมคุณแนน
มีมีมีกล้องด้านหน้าอ่ามีเรดาร์โดยมีเรดาร์ด้านหน้า
มีนะ <laughs> เฮ้ยมีเรดาร์ด้วย
เรดาร์ด้านเรดาร์ด้านหน้าอ่าเรดาร์เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้ามีคนเดินตัดหน้า
ครับ
มันมันจะเป็นช่วยเบรก
ตัดหน้ากล้อง
ตัดหน้ารถนี่แหละ
อ๋อโอเค
ตัดหน้ากล้องนี่หลายรอบแล้ววันนี้ตัดหน้ารถนี่แหละมันจะช่วยเบรกด้วยคันนี้อ่าแต่ว่าคำว่าช่วยเบรกเนี่ยต้องบอกนะว่าในความเร็วไม่เกิน
<laughs> อ่าฮะ
สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะคือมันช่วยเบรกถามว่าเกินกว่านั้นขับตั้งหกสิบช่วยเบรกไม่ช่วย
อืม
แต่ชนคือมันเบรกไม่อยู่ไง
ครับผม
ก็เอาประมาณนั้น
โอเค พอประมาณพอประมาณก็เขามีระบบรักษาความปลอดภัยแหละ
คร่าวๆ ใช่
แต่ว่า เชื่อตัวเองดีกว่า <laughs>
อ่าใช่เอามามาถึงด้านข้างกันดีกว่ามาตัวนี้ต้องบอกก่อนบอกว่าเนี่ยมันเขียนเลยว่าโฆษณาของเขาคือเทคโนโลยีรถไฟฟ้าจริงๆอ่ะมันคือรถไฮบริดแต่ว่าไฮบริดเนี่ยถามว่าหลักการทำงานยังไงเอาง่ายๆเลยคือให้เปรียบเทียบง่ายๆคือเหมือนนิสสันคิกคือ
เออ อืม เออเนี่ย
รถไฮบริดส่วนใหญ่คือมันทำงานร่วมกันระหว่างไฟฟ้า
อืม
กับสันดาปนะเครื่องสันดาปแล้วมันส่งกำลังไปที่ล้อ
ถูกต้อง ต้อง ทำงานร่วมกัน
ร่วมกันแต่อันเนี้ยการส่งกำลังส่วนใหญ่อ่ะมันคือมอเตอร์ไฟฟ้า
อืม
อ่า แล้วเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยเขาจะปั่นไฟไปช่วยในทางด้านของแบตเตอรี่ให้ส่งกำลังไปในมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างนั้นอย่างนั้นต่างหาก
อืมอืม อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่าซึ่งตรงนี้มันจะมีสามโหมดโหมดแรกโหมดไฟฟ้าล้วนวิ่งอย่างเดียวได้ประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตร
อืม
แต่ว่าความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ
ความเร็วไม่
ถ้าเกินอ่าถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบปุ๊บเปลี่ยนเป็น single mode ก็คือจะเป็นในส่วนของน้ำมันเขาจะปั่นไฟเข้าอ่าใช่เครื่องสันเครื่องยนต์สันดาปเราจะมาช่วยแล้วแต่ว่าปั่นไฟเข้าสู่มอเตอร์นะ
อ่า น้ำมัน อืม อ่า
อันนี้เรียกว่า single mode ในกรณีเกินหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ถ้าสุดท้ายเราต้องการงัดศักยภาพออกมาให้ได้มากที่สุด
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ก็จะเป็นโหมดของอ่าโหมดสุดท้ายโหมด parallel mode parallel mode ทีเนี้ยในตัวสันดาปเนี่ยเขาจะส่งกำลังไปที่ล้อหน้าเลย เพื่อช่วยเลย ลืมบอกไปว่าคันนี้มันขับสี่
เฮ้ย
full time ขับสี่ full time เป็นรถไฟฟ้าขับสี่
โอ้ย ไซส์นี้หาหายากนะ
ไม่
แทบจะไม่มีเลยนะ
ใช่
เออแล้วแล้วรถญี่ปุ่นด้วยนะ
จริงคือ ใช่เป็นรถขับสี่เนี่ยถึงได้บอกว่าตัวนี้มันเลยกลับขึ้นมาแบบเออมานิยมกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม ไอ้เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ารถรถขับสี่กับขับสองเอ้ยมันต่างกันยังไงวะคุณแอน
อ่าใช่
เออจริงๆมันก็อยู่อยู่ที่อยู่ที่คนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าบางทีขับสี่ถ้าความรู้สึกของผมอ่ะมันรู้สึกเฮ้ยแม่งเกาะถนนกว่า
อ่าใช่
เอออะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันก็ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกใช้แต่ว่าขับสี่ยังไงโอ้โหผมว่าความปลอดภัยมามาดีมาดี
ใช่ ใช่แล้วก็อย่าลืมนะว่าพวกมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยรอบในช่วงแรกอ่ะมันจัด
อืมใช่
อ่าคือมันเร็วมากพอมันเร็ว
ถ้าเกิดแบบเพื่อนเหยียบปื๊ดไปเนี่ยโอ้โหสายเออเพราะขับสี่เขาจะช่วยพยุงกัน
โอ้เรียบร้อยใช่แล้ว อ่าใช่เลยแล้วก็ด้านในที่จะโชว์อีกนิดนึงคือมันเป็นเรื่องของเกียร์อ่าคือตัวอันเนี้ยด้วยความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่มีเกียร์แล้วอ่าเราจะเราจะเลยเรียกแท่งนั้นว่าจอยสติ๊ก
อืม เออเออเออ เออ <chuckles>
อ่า
แท่งสนุก
แท่งหันหรือหัน
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้น ฉะนั้นในการไปไม่เป็นเลย <laughs> ทีนี้ในการเข้าเกียร์เนี่ยมันคือการตบขวาทีนึงดันขึ้นคือเกียร์ R
อ่าฮะ
ตบขวาทีนึงดันลงคือเกียร์ D ตบขวาทีนึงคือเกียร์ว่าง
บี อ่า
แต่ถ้าดันลงเฉยๆ มันจะเป็น B B เนี่ยมันคือระบบ curve ก็คือเวลาที่ขับไปเจอไฟแดงเราถอนคันเร่ง
อ่า
มันจะ generate ไฟกลับมาอ่าอยู่ที่ระดับความหน่วงนั่นเองคันนี้ตั้งระดับความหน่วงได้ทั้งหมดห้าระดับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
จริงๆมันหกมันมีศูนย์ด้วย
อ่า
ตั้งแต่ศูนย์เลยหนึ่ง
เข้าใจ
สอง สาม สี่ ห้า
อ่า
อ่าแล้วก็ถ้าสังเกตอีกข้อหนึ่งคือคันนี้ไม่มีเกียร์แต่มันดันมี paddle shift อ่าแต่มันไม่มีเกียร์นะ
เออเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูนะครับ
อ่าใช่
ไม่ต้องห่วง
คือไอ้ paddle shift ตรงเนี้ยมันเอาไปปรับไปตรงโหมด curve ตรงนั้นแหละปรับระดับความหน่วงอ่ามันสามารถปรับตรงมือตรงนั้นได้
อืม เข้าใจเข้าใจ
อ่าตรงนี้นี่เองนี่เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวค่อยเข้ามาดูกันอีกทีใช่เดี๋ยวมาดูข้างๆแล้วก็มันจะมีส่วนนี้นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขา
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู อันไหนครับ
นี่เลยเครื่องนี้เลย
มันคือ
มันคือตัว bidirectional charger ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยในตัวนี้นะเขามีทั้งหมดสองแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบตู้ชาร์จธรรมดาฝั่งนู้นจะเป็นแบบเอ
อ่าฮะ
ซี ส่วนฝั่งนี้มันจะเป็น ดี ซี normal charger ฟังอีกครั้งว่า ดี ซี normal charger
ดี ซี normal charger
ใช่ มันคือ direct charge แต่ไม่ใช่ fast charge
อืม
อ่า ตัวเนี้ยมันจะเข้าอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์
อืม
คันเนี้ยมันจะอยู่ สิบสามจุดแปด เท่ากับว่า
อืม
สอง ชั่วโมงเต็ม ข้อดีคือมันชาร์จเร็ว
อืม
ดีกว่านั้นคือมันไม่ทำให้อุณหภูมิของแบตเตอรี่อ่ะ
ช็อตไหมเนี่ย
มันร้อน ไม่ช็อตไม่ช็อตจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มได้
อ่า อันนี้โมเดลจะตั้งไว้ให้ดูเฉย
โมเดลโมเดลโมเดล อันนี้ไอ้ฝั่งนู้นชาร์จได้จริงฝั่งนี้ชาร์จได้หลอก
<laughs> โอเคโอเค
ไม่ได้ไม่ได้นะนะเอาเป็นว่าจริงๆคือคันนี้มันสามารถชาร์จได้เร็วโดยที่เป็นการถนอมแบตด้วย
โอเค โอ
และอีกอย่างหนึ่ง้ คือหัวชาร์จครับ
เป็นยังไงครับ
CHAdeMO หัวชาร์จ CHAdeMO แบบนี้ นี่
CHAdeMO
ใช่ หัวชาร์จ CHAdeMO ครับ ข้อดีของเขาคือมันสามารถชาร์จได้เร็ว
อืม
ชาร์จได้ดี โดยที่ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่แค่ สอง แบรนด์ ก็คือ Mitsu Outlander กับอ่า Nissan Leaf ใช่อ่ามันจะมีมันจะมีแค่ตัวนั้นที่มีเลย
ปล่อย อ่า อ่า
แต่จริงๆ มันจะมีข้อเสียนิดนึงเลยคือในตู้ชาร์จแต่ละตัว มันก็น้อยที่มันจะมีหัวชาร์จ CHAdeMO
ใช่ หัวแบบนี้ไม่ค่อยมีหรอก
ใช่ มันหามันมันค่อนข้างหายาก แต่ไอความหายากเนี่ยแหละ
<laughs>
อย่าลืมว่ามันมีแค่ Outlander กับ Leaf ที่มันใช้ได้เท่ากับว่าจริงๆ
เออ เออ
หัวตอนเนี้ยร้างมันไม่ค่อยมีใครใช้ คือถ้าเจอน่ะคุณจองเลย
<chuckles> ก็ก็สบาย <laughs>
ต้องของคุณอ่าใช่ ถ้าคุณไปรอหัวชาร์จ Type ทู
เออ
คุณรอไปเลย
ใช่ก็ก็คนอื่นก็ก็ใช้เหมือนกันหมด
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นเจออะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ
CHAdeMO CHAdeMO
ชาเดโม
CHAdeMO มันจะแบบอ่าเรียกแปลกๆหน่อย
ชาเดโม
ซึ่งนี่มันอยู่
ก็อาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเนาะ
ใช่เดี๋ยวมันก็อยู่ตรงนี้
เออ
มันอยู่ตรงนี้ข้างๆ อันเนี้ยฝั่งฝั่งเนี้ยมันคือหัวชาร์จทาง เอ ซี
ครับผม
อาจจะเป็นหัวชาร์จอย่างนี้เป็น
ก็ก็ชาร์จได้ทั่วไปก็ชาร์จได้อ๋อโอเค
ชาร์จได้ ทั่วไปชาร์จได้
ก็คือมีสองหัวให้
ก็คือ ใช่อันเนี้ยปกติชาร์จทั่วไปก็อยู่ประมาณ สี่ ชั่วโมงจากศูนย์นะถึงร้อยแต่ปกติมันเราไม่เคยปล่อยแบตให้เหลือศูนย์อยู่แล้ว
อืมอืม อ่าถูก
ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ ก็พอก็
อย่าไปปล่อยให้หมดเหลือศูนย์ <laughs> เพราะเหมือนมันเหมือนโทรศัพท์อ่ะคืออุปกรณ์ไฟฟ้าครับเพื่อนๆถ้าเกิดมันเหลือศูนย์อ่ะ
ใช่ มันไม่ดี ใช่ ใช่
มันเสี่ยงที่จะพังเออ
ใช่ มันไม่ดีแล้วแล้วก็นี่อันนี้หัวชาร์จทั้งหมดอยู่ด้านขวา คือตัวตัวนี้ต้องบอกต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยมีปลั๊ก
เฮ้ยเฮ้ยมันระเบิดไหมเนี่ยเสียงมัน
ไม่ไม่ไม่เสียงตัวนี้
โทษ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 
เสียงตัวรถเสร็จแล้วปิดก่อนปิดปิดปิด
หยอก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 
โอเค โอเคห้าเดี๋ยวสองปิดก่อน
อ่าโอเค
คือต้องบอกก่อนบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องอธิบายว่ามันเป็นตัวเนี้ยถ้าตัวนี้เลยนะ
อ่า
มันคือ bi-directional charge มัน
ไม่แปลว่าสอง
ใช่ นอกจากมันจะเอาไฟเข้าตัวรถแล้ว
อืม
มันเอาไฟจากตัวรถเข้าไปที่อื่นได้ด้วย
เอ้ย
อ่า ถามว่าทำอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวมาดูตัวรถกันก่อน
อ่า ถูกต้อง
แล้วก็นี่ด้านหลังอ่า
อ่าดูด้านหลังเพื่อนๆเฮ้ยโคตรกว้างเลยคุณแอน
นี่ อันนี้ประตูไฟฟ้า กว้างมาก
ตูไฟฟ้า
เสียงเดียวไม่มี kick sensor เนี่ย
เออ
ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งเลยคือ
เฮ้ย นี่คือที่แถมให้
ใช่
มันเป็นตัว
มันเป็น
charger เป็นสาย charger ครับเพื่อนๆตัวนี้แหละ
อ่ะ แต่มันคือหัวแปลง เมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่บอกว่า
เป็นอะแดปเตอร์
ใช่ จริง ๆ อ่ะ
อืม
เราอ่ะต้องการปกติส่วนใหญ่มันคือ Type ทู
อ่าถูกเป็นแบบนี้
แต่ว่าหัวของเรามันเป็นอย่างนั้นเราก็เลยเนี่ย
เป็น CHAdeMO
มันมีตัวแปลง
อ๋อเขามีอะแดปเตอร์ให้
อ่า คือมันคือมันแปลงได้ไง
ดู
อ่า ขอบคุณมากครับผมคุณเค้ก
ขอบคุณมากครับ
ลากมาเข้ากล้องหน่อยหน่อยหนึ่ง
ลากมาเข้ากล้องหน่อย
อ่า
อ่า นี่ไง มันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่
เออ ดีดีดี
นี่ เห็นไหม
ก็ไม่ยากครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็ปื๊ดออกมาแค่นี้เอง
อ่ะ
เออ
คือมันจะแปลงอ่ะด้วยความที่อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่มันเป็น Type ทู
เออ
อ่ะเราก็ต้องนี่แหละเอาอะไรมาใช้ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีของเขาคือแบตเตอรี่อ่ะมันอยู่ตรงกลาง
อือหือ
อ่ะเดี๋ยวผมไปให้ดูตรงนู้นคันนู้นมันจะเห็นเลยว่าแบตเตอรี่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปดูกัน
ใช่ มันอยู่ตรงกลาง มันก็เลยจะมีพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเยอะหน่อย
ชุดซ่อมยาง
ใช่ ชุดเติมลม
อืม
มีหมด เช็คลม สีทำสี มีหมดครบ
อืม
แล้วก็มีปลั๊กนี่ด้วย ไปปลั๊กเสียบไฟตรงนี้
ชาร์จไฟ
ชาร์จไฟได้เลย
จะเป็นอ่า
สิบ สองร้อยยี่สิบโวลต์เลยครับ
เออ
คือต้องบอกเลยว่าที่ต้องเสียที่ที่ต้องมีคือถ้าเอามือไปจิ้มช็อตครับ
อ๋อคือต้องมีมีตัว safety เอาไว้นะครับเผื่อเด็กๆมานั่งข้างหลังหรือว่าใครมาจิ้ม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 อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ พอได้จิ้มปุ๊บสองร้อยยี่สิบโวลต์แต่ว่าด้านหน้ามันจะมีปุ่มเปิดปิดสวิตช์พวกนี้อยู่อ่าถ้าเรากดปิดปุ๊บอ่าปลั๊กพวกนี้ใช้งานไม่ได้
อ๋อ
เพื่อป้องกันเด็กเอาไปจิ้ม
อ่าโอเค เออแต่อันตรายอยู่นะเพราะว่าเขาเป็นรถไฟฟ้านะเพื่อนๆต้องต้อง
ใช่ ใช่
ต้องต้องดูดีๆเพราะว่าเขาไม่ได้ไฟแบบเบาๆเหมือนรถสันดาปนะ
เออ ใช่ แล้วอันเนี้ยคือมันใช้ไฟได้ปกติเลยนะ แบบเอามาเอามาปิ้งย่างทอดไข่ทำอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลยทุกอย่าง
ไปคงไปแคมป์ได้อยู่
ได้
ได้อยู่ได้
ไม่มีปัญหาเลย เนี่ยมันคือข้อดีอย่างหนึ่งคือรถไฟฟ้าส่วนใหญ่เขาบอกว่าอ่ะมันมีโหมดแคมปิ้งใช่ไหมรถไฟฟ้าขับไปเขาใหญ่ อ่ะใช้แบตสักสามสิบก็พอแต่พอขึ้นไปแล้วอ่ะเราใช้ไฟทำอย่างอื่น
เออ ถูก
พอต่อลงอ่ะ
หมด
อ่าใช่
<laughs> เสร็จเลยครับ
ตัวนี้มันเติมน้ำมันได้
<laughs> เออ
เนี่ยคือข้อดีของเขาว่าแต่เราหลบฝนกันเหรอมาเดี๋ยวเราปิดโชว์อีกทีหนึ่ง
อ่า
อันนี้เป็นเร็วกันหนีบเหมือนกันแต่เรา
โชว์ให้เพื่อนๆดูว่า มันกันหนีบถึงขนาดไหนครับคุณนั้น
อ่า โอ้อย่าเลยครับผม แค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs> พอแล้วโอเคโอเค
อ่าออกมาอย่างนี้
ให้ดูว่าความความยาวของเขาอะครับมันก็คือเข้าไปยืนอยู่ข้างใต้เนี้ยได้สบายๆเผื่อฝนตรงฝนตกเราไปแคมป์เนี้ยได้เลย
ใช่ ใช่อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะไปดูเราจะไปดูข้างในก่อนหรือจะไปดูชาเดโมกไอยเราจะไปดูตัวเดนโดไดเพาก่อน
ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเดนโดก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้บอกก่อนว่าเป็นที่สนใจของของคนที่มาชมงานมอเตอร์เอ็กซ์โปปี
ใช่
สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้มากเลยนะครับเจ้าเอ่อเอา
ใช่
Outlander phev คันนี้
ใช่
เอาบอกเพื่อนๆก่อนว่าเนี่ยมาดูไม่มีสคริปต์อะไร
<laughs> มาก็จะเอาเอาอย่างนั้นเหรออ่ะได้หมดเลยครับผม
เออเอายังไงก็เอาอ่ะไปเดี๋ยวไปเดนโดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูข้างในกันครับ
สดกันมา ครับผมเดี๋ยวไปดูเดนโดกัน
อ่ะตอนนี้ครับเพื่อนๆเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งครับของทาง Mitsubishi นะครับเดี๋ยวรบกวนพี่โจแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับผมจารุกรเรืองสุวรรณนะครับ เป็นผู้ชำนาญการอาวุโสในส่วนของตัวสถาบันการศึกษาฝึกอบรมของ
อ่า
Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับ
ครับผม
ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสนะครับมาเล่าเรื่องในส่วนของตัวว่าไอ้ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับผม ขอบคุณมากครับ อ่าครับผม
คืออะไร
ผมสงสัยมากเลยคือเมื่อสักครู่ครับพี่โจครับอ่าคุณอันมาผมดูเจ้า phev แล้วแหละ
นะ ครับ อืม ครับ
ผมหันมาเห็นตัวข้างหลังเนี่ย
อืม
เอ้ยมันคืออะไร
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามพี่โจแล้วกันด้านหลังเนี่ย
ได้เลย อ่า
ถ้าเราซื้อเจ้า phev แล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างครับ
ครับ ฮะอันแรกก่อนเลยนะครับสำหรับตัว Outlander phev คันนี้เนี่ยก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นรถที่เป็นรถไฟฟ้าลักษณะที่เป็น
ครับผม อือฮึ
plug-in hybrid
ครับผม
นะครับ electric vehicle เนี่ย
ครับผม
สิ่งที่สำคัญของ อ่ารถคันนี้นอกเหนือจากที่ได้การขับขี่แล้วนะครับชาร์จไฟอะไรต่างๆเนี่ยมันยังสามารถจ่ายไฟเนี่ยกลับไปยังบ้านเรือนตรงนี้ได้
ครับผม จ่ายไฟจากรถ
จะ จากรถเข้าสู่บ้านถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นนั่นนั่นคือสิ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าในวันนี้ได้เห็นว่าเฮ้ยตัวเทคโนโลยียานยนต์ของ Mitsubishi เนี่ย
เอากลับไปบ้าน อ๋อ ครับผมครับ ครับผม ครับผม
มันล้ำไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
โอ้ โอเค
นะครับในการที่จะเอาแบตเตอรี่เนี่ยไฟอยู่ในแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยกลับเข้าไปยังบ้านเรือน
อะ ฮะๆบ้านได้
นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยอยากให้เห็นครับว่า
ครับผม
ถ้าจะเอาคอนเซปต์ที่เราเรียกว่าเป็น Dendo Drive House เนี่ยนะครับโดยคอนเซปต์ของมันเนี่ยหนึ่งถ้ามีในส่วนของตัวที่เป็น
ครับผม
Solar Roof Panel เนี่ย
ครับผม ครับผม
ที่บ้านลูกค้าเนี่ยติดตั้งหลังคาโซล่านะครับ
เอาง่าย ๆ ก็คือ ถ้าบ้านเพื่อน ๆ มีโซลาร์เซลล์
อ่าโซลาร์เซลล์นะครับคุณคุณสามารถได้พลังงานจากแสงอาทิตย์
อา โซลาร์เซลล์ อา ถูกต้อง
ถูกไหมครับเป็น
ถูกต้องครับ
renewable energy นะครับพลังงานสะอาด
ครับผม อา ครับผม
คุณได้พลังงานปุ๊บเนี่ยคุณมาจัดเก็บในตัว Home Battery Storage นะครับ
อะฮะ ก็คือเหมือนเป็นตัวเก็บประจุไฟ
เป็นตัวเก็บ ถูกต้อง
อ่า เหมือนคล้าย
นะ
ๆ power bank อะเพื่อนๆ
อ่า power bank power bank ใช่ power bank
อาคล้าย ๆ power bank อา ครับผม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือตัว Home Battery เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัย
อะฮะ ครับผม ครับ
นะครับนำไฟจากตัวโซล่าเนี่ยมาเก็บไว้ตรงนี้
เก็บไว้ตรงนี้ก่อนอาโอเค
นะครับพอเก็บไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยเราอยากจะใช้ไฟที่อยู่ในบ้านเราตรงนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
นะภายในบ้านนะครับเราก็สามารถที่จะเอาในส่วนของตัวที่เครื่องชาร์จนะครับเครื่องชาร์จคันนี้จะค่อนข้างพิเศษกว่าเครื่องชาร์จอื่นๆในประเทศไทย
ครับผม อือฮึ ครับผมครับ
เนื่องจากว่าเราจะเรียกว่าง่ายๆนะครับคือเป็นเครื่องชาร์จสองทิศทาง
อา
คือทั้งจ่ายนะครับแล้วก็รับประจุ
ง่ายๆเลยอืม อืมครับผม
กับจ่ายประจุ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวตรงนี้เนี่ยสิ่งที่มันทำได้นะครับก็คือมันเป็นในส่วนของตัวหัวชาร์จเนี่ย
ครับ
ที่เราเรียกว่าเป็นหัวชาร์จแบบ CHAdeMO เนี่ย
ครับผม
สามารถเอาไปเสียบกับตัวรถ Outlander phev คันนั้น
ครับผม
ฮะแล้วก็คือทำการ discharge ก็คือเอาไฟจากรถ Outlander ของเราเนี่ยกลับไปยังบ้าน
ยิงกลับเข้ามานี่ อา
กลับไปยังบ้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตอบคำถามของทางพิธีกรก็คือว่า
อ๋อ ครับผม
ถ้าประโยชน์เนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะช่วยในกรณีที่ต้องการที่จะใช้ไฟฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน อย่างเช่นไฟดงไฟดับอะไรอย่างงี้
ในยามฉุกเฉิน ไฟดับถูกต้องใช่ครับเพราะฉะนั้นจะมีบ้านบ้านที่เดนโดเนี่ย
อา
คุณจะมีไฟใช้อยู่ตลอด
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับอีกหนึ่งทิศทางและ
ครับผม อีกหนึ่ง
ที่ทาง Mitsubishi ของเราเนี่ยต้องการสื่อให้ตัวลูกค้าได้เห็นครับ
ครับ นอกจากจะเป็นรถยนต์แล้วเนี่ย ซึ่งปกติเพื่อน ๆ ที่มีรถ ev ก็รู้อยู่แล้วแหละว่า ev เนี่ยก็ต้องชาร์จไฟ
ครับ ครับ
แต่ว่าคันอื่น ๆ อาจจะชาร์จต้องรับอย่างเดียว แต่ว่าเจ้า
ใช่
phev
ใช่
คันนี้เนี่ย เจ้า Outlander คันนี้เนี่ย สามารถเป็นเหมือนแบตเตอรี่สำรองให้บ้านของเพื่อน ๆ ได้
ถูกครับ
ใช่ไหมครับเผื่อกรณีฉุกเฉิน
ถูกครับ
หรือว่าแม้กระทั่งไปตั้งแคมป์ หรืออะไรพวกนี้
โอ้
อ่า ตั้งแคมป์ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้อยู่ที่บ้าน
อ่าอ่าใช่ใช่
นะครับ เผื่อไฟดับนะครับ แล้วยุคสมัยนี้ครับ ใช่ไหมครับพี่โจ้ อ่า อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ใช้ไฟหมดเลยอย่างเช่นตัวล็อกบ้าน
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวนี้เผลอๆใช้ไฟล็อก
ถูกถูกใช่ใช่ถูกถูกต้องครับ
ถ้าเปิดบ้านไม่ได้นะครับ ถ้าไฟดับ
อ่า ใช่
phev คันนี้
ถูก
Outlander คันนี้ช่วยเพื่อนๆได้
ถูก ถูกต้องเลยครับถูกต้องครับ
นะครับโอเคประมาณนี้ได้ความรู้จากพี่โจ้มากๆเลยนะครับ
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โจ้มากๆครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในเจ้า Outlander คันนี้กันต่อครับเพื่อนๆ ไป
มา
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เมื่อสักครู่ได้ความรู้จากพี่โจ้มาแล้ว เป็น Product Specialist นี่แหละ
ใช่ ใช่เขาเป็นอาจารย์เลยนะอาจารย์สอนเลย
อ่าเป็นเป็นอาจารย์อบรม โอ้โห
ใช่
ไม่รู้ใครผ่านแกมามั่งนะ
ใช่
นะครับ อุตส่าห์มาให้ความรู้เราอ่ะทีเนี้ยเรามาดูข้างในตัวรถของเจ้า
ใช่
Outlander คันนี้กันบ้างนะครับ
ใช่อ่า
ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่า ครั้งนี้ตัดต่อจะด่าตากล้องไม่ได้นะครับเพราะว่าไอคนตัดมาถ่าย
<laughs> เพราะแต่แต่ก็ มันอยู่ <chuckles> มันอยู่นี่ อยู่ตรงนี้ด้วยแหละ
ถ้าฟุตไม่สวยก็โทษคนตัดนะครับผมอ่ามาครับแอนเป็นยังไงบ้างครับคันนี้
ใช่ แล้ว ใช่ มาด้านในเนี่ยมันเป็นตัวเบาะแบบลาย Diamond Grille นี่ผมปิดให้ดูก่อน เดี๋ยวผมแชร์อยู่ข้างใน นี่เลย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า ยัง <chuckles> เป็นไงโอเคมาข้างใน
อย่ายังยังโทษโทษโทษ เฮ้ย
คือมัน
กว้างอ่ะ
คือมันกว้างอ่ะ คือจริง คือจริงๆอ่ะ มันก็คือรถไซส์เนี้ยมันอยู่จะไปอยู่ประมาณสัก เอ่อ ซี อาร์ วี
เออ
มันจะมาใช้ ซี อาร์ วี นี่แหละ แต่ว่าด้วยความที่ไซส์เนี้ยมันไม่ค่อยมีรถ
ครับ
ev หรือว่าเป็นรถไม่ค่อยจะหา phev เจอสักเท่าไหร่
อือหือ
มันก็เลยเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดี
อือหือ
แล้วฟังก์ชันด้านในเนี่ยคือครบทุกอย่างเนี่ยที่เก็บของ
อือหือ
ที่เปิดไฟ มี parking sensor ให้ มี four wheel drive มี sport mode ให้ ถูกปะ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้า Adaptive Cruise Control
โฟโยไดนี่เราปิดได้ไหมหรือว่าเป็น full time
เป็น full time เลย
full time เนาะโอเค
ใช่ full time ปิดไม่ได้
อือหือ
อ่า เพื่อช่วยสมรรถนะการขับขี่ซึ่งจริงๆเนี่ยในบางครั้งเองเนี่ยต้องบอกว่ามันช่วยให้การขับขี่สี่ล้อเนี่ย
อือหือ อือหือ
อย่างที่บอกว่าพอมันเข้าสู่ parallel mode เนี่ย
ครับ
มันมอเตอร์อ่ะ ไอ้พวกตัวสันดาปอ่ะ มันมาช่วยเร่งมอเตอร์ด้านหน้าให้อีกด้วย
อ่าฮะอ่าฮะเข้าใจ
ก็จะเร่งขึ้นไปอีก
เข้าใจ
หน้าจอระบบสัมผัส แอร์แยกอีกต่างหาก นี่คือ โอ้โห ฟังก์ชันครบ อ่ะ จุดเตือนมุมอับสายตาซ้ายขวา
เดี๋ยว อันนี้อะไร ไฟเหรอ
อ่า ตัวเนี้ยเป็นตัวกล้องที่มองในรถ หมายความว่าคันนี้คุณไม่มีทางลืมเด็กไว้ในรถแน่นอน ถ้าสมมติว่าเวลาคุณจอดเข้าไปข้างในแล้ว
อ๋อ เออ
แล้วสมมติว่าอ่ารถออกดับหมด มีบางสิ่งบางอย่างในรถขยับอยู่
อ่า
มันเตือนเข้าแอป
อ๋อโอ้โห
นี่คือตัวกล้องในรถ
นี่นี่คิดลึกขนาดนี้เหรอมิตซูบิชิ
อ่า อ่าคุณคุณจะไม่มีทางลืมเด็กไว้ในรถแน่นอน ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นสาวขนาดไหน
เออ
เอ้ย ไม่ใช่
เฮ้ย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 
คนละเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายหมายถึงผมเลยคุณนั้น
<chuckles> เอา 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 พวกเรา พวก พวกเราแล้วกัน พวกเราแล้วกัน ทั้งสองคนทั้งสองคน
โอเค กระจกตัดแสงออโต้นะครับเพื่อนๆโอเค
ใช่ครับผมอัตราออโต้ อ่า ด้านใน เดี๋ยวเข้ามาเก็บเป็นเสิร์ตกัน
ไม่มี ไม่ แอล อี ดี เหรอ
ไม่มี
แถมหน่อยอะ
<chuckles>
ให้สักหน่อย
เขา
แอลอี
เห็น
ดี สักหน่อยหนึ่งเอา
เห็นเขาบอกอันนี้สุด สุดของเขาแล้วนะเขาบอก
สุดแล้ว โอเค
เขาบอกเขาจัดเต็มมามากเลยคันนี้
โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เออ
อ่า
จริงๆนี่ก็ ก็ถือ ถือว่าเยอะเลยนะ
มันคล้ายๆตัวไหนนะ
ตัว
ไอ
ปาเจโร่ป่ะ
ไอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเออปาเจโร่เล็กอะ
อ่ะ Xpander
เออ Xpander
อ่า
คล้ายๆ Xpander อยู่
คือคล้าย Xpander คือต้องบอกว่าจริงๆมันกว้างนะการที่ส่วนใหญ่คุณ
กว้างกว้างกว้างเลยเนี่ยดูผมนั่งเลยโอ้โห
คุณจะ ใช่ น่ามันน่าสบายไหมครับคุณเคน
สบายสบายโอ้ไฟฟ้าด้วย
อ่าปรับ ใช่ ไฟฟ้าซ้ายขวาทั้งคู่
เออ
เห็นไหม
เฮ้ยเฟี้ยวอะแต่ผมชอบเกียร์นะเกียร์เขาดูทันสมัยดีอะเพื่อนๆต้องต้องลองมาดูนะครับ
ใช่ จอยสติ๊กแท่งหันเรื่องหันของเขา
แท่งหันหรือหันของเขาเนี่ยโอ้ยผมว่ามันพอดีมือดี
ใช
นะครับ
่
โอเคเบรกมือไฟฟ้าธรรมดาอยู่แล้ว สมัยนี้นะ auto brake hold มาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ แบบ ใช่ มาครบอยู่แล้ว
นะครับ
จริงๆ คันนี้เขาจะออกมาในแนวของความเป็นในยุคทันสมัยอ่ะ
อืม
ซะเยอะ อย่างเงี้ย อย่างตัวด้านในก็จะมีตัวหน้าจอ
อืม
ก็จะบอกอยู่ว่าเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนจำนวนแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่ มีการเก็บแบตเตอรี่ไปยังไง อ่ามอนิเตอร์ flow เป็นยังไงบ้างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมการทำงานของมอเตอร์ หรือว่าเครื่องยนต์สันดาปเป็นยังไง
โอ้
มันจะละเอียดกับตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะเลย เนี่ยทริปตรงนี้ไปยังไงใช้
นี่คำนวณถึงขนาดนี้อ่า ev average เลยนะ ก็คือระยะทางของ
อ่า
ev เลยนะเฮ้ย
ใช่
โอ้
ระยะทางใช้ ev เท่าไหร่ ใช้น้ำมันเท่าไหร่
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยมันละเอียดมาก
โอ้
เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้
Apple CarPlay Android Auto ครับ
ได้หมดใช่
ได้หมดอยู่แล้ว
แต่ต้องเสียบสาย
อ๋อ
แต่ไม่มีปัญหาได้หมด
แต่ผมว่าเสียบสายก็ดีนะ ดี ผมชอบนะแบบเสียบสาย
อ่า ใช่
มันบางทีผมชอบลืมชาร์จแบตไง
เออ
ถ้าเป็น CarPlay แบบไม่เสียบสาย เดี๋ยวแบตมันก็หมดอีกผมว่าเป็นเป็นข้อดีนะนะครับ
จริงจริง ใช่
อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนด้วยแหละ แต่ผมผมว่าสะดวกทำแบบเนี้ยแบบเสียบสาย
ใช่ เอาเสียบสายก็ได้เหมือนกันนี่
เออ
แล้วก็มีด้านหลัง เรามาดูด้านหลังไหม
ได้เดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อนก็ได้
อ่ะไปเรามาดูด้านหลังกัน
นะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูด้านหลังเพื่อนๆในเนี้ยมีช่องแอร์ตรงกลางด้วยโคตรเฟี้ยวเลย เออเบาะมันกว้างขนาดนี้เลยเพื่อนๆอืม
พับ นอน นอนโชว์ นี่เขานอนโชว์อย่างนี้เลยว่าพับออกมาแล้วมันได้อย่างนี้เลยจริงๆ
ใช่เดี๋ยวคุณแอนจะไปนอนอีกคนหนึ่ง
เคยได้เหรอ
เออ
นอนข้างบนเขา
ข้างบนเขาด้วย
เป็นชุดแดง มันจะมีชุดแดงอยู่สองคน นอนทับเขาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้
<laughs>
นะ อ่า เนี่ยคือมันกว้างมาก มาเดี๋ยวเราโชว์ง้างเบาะ
ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณแอนโชว์เอาเบาะขึ้น
อ่า แค่นี้เอง
เขาเอาเบาะลงแล้ว เราเอาเบาะขึ้นเอ้ย
แค่นี้เลย แค่นี้เลย แล้วตอนนี้ใช่
แค่นี้เหรอ เอ้ย
ใช่ แค่นี้เลย
เอ้ยแค่นี้เหรอ
ใช่ ใช่ครับผมใช่
เอาจริงเหรอ
คันนี้ถ้าเปิดแอร์ในรถอย่างเดียว สามารถนอนในรถได้ประมาณสิบชั่วโมง หรือมากกว่านั้นซะด้วย
อ่า
อันนี้จะอยู่ด้าน อ่า ใช่
มันมันกว้างนะเพื่อนๆนะ กว้างนะตรงนี้เขามีหลอดไฟให้ด้วยอ่ะ
ใช่ <laughs> เป็นรถโชว์ เป็นรถโชว์รถที่โชว์จะเป็นอย่างนี้
อ๋อโทษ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 
ใช่
ซื้อไปไม่มีนะไม่มีอันไม่มีอันนี้นะ
ไม่มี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 ครับผม
อ่านะครับซันรูปโอ้โหไม่มี
มีแค่นั้น ไม่มีครับผม แฮ่
หยอกหยอก
แอะแฮ่
เออ มีที่ชาร์จแบตให้นะครับเพื่อนๆ
อ่าใช่ มีที่ชาร์จตรงนั้นให้
อืม
ยู เอส บี ให้ แล้วก็มีปลั๊กอ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
ได้เลยนะปลั๊กธรรมดาสามสามขาเนี่ยเสียบได้เลยมีเอ่อมีงงมีงานนะโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเสียบได้
ใช่ ใช่อ่าใช่เสียบโน้ตบุ๊กมา ซึ่งเหมือนกันตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดได้จากปุ่มด้านหน้าเหมือนกัน
อืม อืมเปิดปิดได้หมดกันมันช็อตอ่ะ
ใช่ กดไม่ให้ใช้ได้เหมือนกัน
โอเค ยู เอส บี พอเพียงต่อการเดินทาง
ใช่
ผมว่าเดินทางไกลยังได้เลย
ใช่ คือจริงคันนี้มันเหมาะกับการแบบเดินทางไปไกลๆแบบ คือมันต้องใช้เดินทางไกลจริงคนส่วนใหญ่ชอบบอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเหมาะกับการเป็นรถคันที่สองแต่จริงๆคันนี้มันคันแรกก็ได้ไง
อืม อืม มันไม่ใช่รถไฟฟ้า
เออ มันเป็น
มันเป็นไฮบริด
ใช่ แต่เป็นพลังงาน
เออ
คือจริง
แต่ใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะกว่าสันดาป
ไฟฟ้าใช่ ใช่
เออ
อืม คือตอนนี้เรามันฮิตมากด้วย
เออ
ด้วยขนาด sizing ขนาดนี้
อ่ะ เดี๋ยวผมออกมาข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวปิดคลิปนี้นะนะเพื่อนๆ
อ่า
คลิปเนี้ยคุณแอน
ครับผม
จริงๆต้องเป็นคุณแอนนะ
อ่ะ
<laughs> แต่ว่านิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรเออ
ช่วยแล้วกันหลังๆก็ต้องให้คุณเคนช่วยมาซะหน่อย
เออ
เออ
อ่ะนะครับเพื่อนๆดูจากตรงนี้ได้เลยเขาเคลมว่า สิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร
อ่า
ซึ่งจริงๆอ่ะ จริงๆยังไงก็ไม่ถึง
<chuckles> ไม่ถึง
เออไม่ว่ารุ่นไหนตัวไหนนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่การขับขี่ของของทุกคนสไตล์การขับขี่ไม่เหมือนกันนะครับอ่ารถติดด้วย
ใช่ ใช่ อืม อ่า ใช่
การประหยัดพลังงานมันไม่เหมือนกันเพราะรถติดแต่ละที่อ่ะมันมันไม่ใช่ไว้
ใช่ มันติดไม่เท่า
มันไม่ได้ติดนาทีนึงนาทีนึงเท่ากันหมดเนาะ
เออติดไม่เท่ากัน ใช่ แล้วอย่าลืมนะว่าตัวรถไฟฟ้าเนี่ยมันช่วยในการแบบ
เออ
อ่า ในสำหรับความเร็วที่มันไม่แรงถ้าคุณขับต่างจังหวัดขึ้นไปเนี่ย
ใช่
ก็แน่นอนเออ
เหยียบอยู่แล้ว
มันกินอยู่แล้ว
เหยียบอยู่แล้วอ่ะ
นะแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกแล้วกัน ที่ตอนนี้มาต้องบอกว่าในรถ
ถูก
sizing นี้นะ ที่บอกมันจะมีสามแบรนด์ไง
ถูกถูกถูก
นอกจาก Outlander ก็จะมี เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge ของ
อ่า
Volvo
วอลโว่
กับ
นิสสันคิก
อ่า อ่า Nissan Kicks Nissan Kicks ยังถือว่าเล็กกว่านี้ด้วย
อันเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้เยอะ
ใช่ ถ้าไซส์นี้ต้องเป็น Haval เอช หก
เออใช่ใช่เป็น เอช หก เป็น เอชหก
phev นะ เป็นไซส์นั้นละกัน ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกละกัน ถ้าใครสนใจอยากมาดูก็นี่เลย บูธมิตซู
อยู่ถึงวันไหนครับวันนั้น
อยู่ถึงวันที่ สิบสอง เลย สิบสองธันวาคม
เออ มาเจอได้มาเจอได้พิธีกรของ
นะครับผม
ROD STORY เราเออ
อ่า ก็จะมีชุดแดงๆแบบนี้ สองสาม คน
เออ
จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นะ
โอเค
โอเค สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยครับ
ครับผม
ก่อนจากกันไปนะครับ ขอฝากไว้นิดนึง พวกเราบริษัท ดี เอส Organizing ครับ รับทำรีวิวทุกอย่าง อยากให้พวกเราทำงาน production อะไร ติดต่อพวกเรามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมแอน ROD STORY และคุณเคน ROD STORY ต้องขอลาไปก่อนด้วยเหมือนกัน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับผมใครสนใจไปดูได้มาดูที่นี่ก็ได้หรือว่าที่โชว์รูมใกล้บ้านคุณเจอกันครับ
ครับผม